สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่แดนไกลนะคะ วันนี้สาวแหล่ก็ได้ออกมาสู่โลกภายนอกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาสู่ได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้อีกไม่นานก็จะเป็นของเราแล้วนะคะคันนี้เราจะเอาคันใหม่มาขี่เราจะขายคันเก่าออกไปนะคะ จะขายคันสีเทาออกไป ขายอยู่ที่ประมาณสองแสนหก สองแสนหกหมื่นดอลลาร์นะคะ มีใครสนใจอยากซื้อไหมคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงอนอัววุ่นวายกันมากเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ต่อแถว ต้องเร่งช่วงนี้ส่งดินหมดแล้วเขาต้องเร่งส่งปุ๋ยส่งทรายกันนะคะ เออส่งปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ เริ่มเช็คสภาพแล้วนะคะพี่น้อง เริ่มทำการทำงานกันวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวัน ไม่ได้พักไม่ได้อยู่ไม่ได้เซานะคะ แต่พรุ่งนี้เราจะพักค่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะวิ่งทำงานสามมื้อแล้วเราก็จะพักสี่มื้อนะคะ สามมื้อ นี่นะคะ ที่หน้าก็จะเป็นของสาวแหล่แดนไกลแล้วนะคะรถคันนี้นะคะ ที เก้าศูนย์เก้า นะคะ รุ่น ที ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโกดังของท่านได้ไปง่ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขายังอยู่น้ำจออยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขายอกขยาเรากันก็ ปรับสภาพกับการเข้ายากินยาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ร่างกายลึงกับยาแล้วสินะ ก็เลยอาการก็เลยดีขึ้นแน่ เลยออกมาข้างนอกได้ มาหาคลิปวิดีโอลง สักคลิปหนึ่งก็พอ จอบซ่อมก็ซ่อมรถกันนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกัน นี่นะคะ เขาว่ายังปะไกลใดแล้วทำความสะอาดก็จะเป็นของเรานะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะย่ำย่ำเขาอาทิตย์หน้าเขาก็ออกใช้งานได้สินะ อาทิตย์หน้าจะเป็นโอนเป็นของเราสินะแม่ เราจะใช้รถคันนี้เราจะไม่ได้ใช้ ที เก้าศูนย์สี่ แล้วนะคะ เราจะมาใช้ ที เก้าศูนย์เก้า แทน นี่นะคะ เอามาอ้าง เอามาอ้างพี่น้องเอ้ย รางวัลปลอบใจ ขอบคุณในทุกๆความห่วงใยของเพื่อนๆนะคะ เด็กเว้นก็อยากเข้ากล้องในพี่น้องวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันอยู่ เออ เจ้าของรถคันนี้ก็ผ่าตัดมานี่เราเป็น ตรวจเป็นมะเร็งคือกัน หกสิบ บ่แม่นดอกห้าสิบแปดนึง คิดว่าเป็นมะเร็งในลำไส้บ่ กำลังอยู่ในช่วงผ่าตัดวันนี้นะคะ มีแต่คนเป็นเนาะมีแต่คนเจ็บคนป่วยทั่วโลกใบนี้ แต่บ่เจ็บบ่ป่วยก็บ่แม่น คนละเนาะแม่นบ่ล่ะ ก็สิเป็นหุ่นยนต์เท่านั้นล่ะขนาดหุ่นยนต์ก็ยังเสีย ความตายคือเพื่อนสนิทของเราไม่ต้องไปกลัวมันนะคะพี่น้อง นี่นะคะ แต่ว่าคันนี้สิที่นอนเตียงนอนมีแค่เตียงเดียวนะคะแต่ว่าคันเก่าจะเตียงนอนสองชั้นนะคะมีเตียงนอนสองชั้นแต่คันนี้จะเป็นแค่ชั้นเดียว แต่ก็สิมีโทรทัศน์ว่าสิวางโทรทัศน์ออกเพราะว่าไผสิมานอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่นั่น จับแต่โทรศัพท์แล้วก็แล้ว นี่ค่ะ ลงคลิปให้ดูนะคะ ลงคลิปให้ดูว่าพวกเขาแต่ละวันทำอะไรกันเลิกงานเร็วมาวันนี้ก็เลยต้องพากันเปลี่ยนล้อยางรถแน่ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนยางรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ นี่เลิกงานเว้นเด้ ก็จะขายรถคันที่ไม่ได้ใช้นะคะมีใครสนใจจะซื้อบ่คะ สองแสนหกค่ะ อันนี้คืออัน เมล็ดพันธุ์พืชได้สองรอบสุดท้ายแล้วเราก็สิเริ่มส่งปุ๋ยกันแล้วค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้เอาห้านาทีพอนะคะ เพราะว่า ลงว่าอีกหน้าแข็งแรงสบายดีนะคะขอบคุณในทุกๆความห่วงใยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บๆ